สวัสดีเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มนะครับก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทบทวนเนาะในการเข้าเทรดใน M1 นาทีนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะนำไปเทรดใน time frame อื่นได้ ถ้าเข้าใจในพฤติกรรมแล้วเรื่องของ Price Pattern แล้วก็ Price Action ในการไหลแท่งเทียนที่เราดูร่วมกับ Dow Theory นะครับ จริงๆมันสามารถเทรดได้ทุก time frame นั่นแหละอยู่ที่เราจะเลือก time frame ไหนแค่นั้นเอง นะครับ ก่อนหน้านี้ผมแชร์ในเรื่องของการเทรดใน M5 ร่วม M1 หรือว่า H1 ร่วม M5 หรือ M1 ซึ่งอาจจะทำให้เพื่อนๆหลายคนเนี่ยนะครับสับสนแล้วก็งงนะ จะดู time frame ไหนดี อันนี้ผมก็เลยตัดปัญหาตรงนั้นไป MACD ก็ไม่ต้องไปดูมาแล้วนะครับ เอาแค่ time frame เดียว 1 นาที กราฟเพียวๆกับกราฟเปล่าๆนี่แหละนะครับ ถ้าเข้าใจพฤติกรรมแล้วก็นำไปต่อยอดเทรด time frame อื่นได้เลย เพราะว่ามันเหมือนกันหมดไม่ต่างกันเลยนะครับในเรื่องของพฤติกรรม ก่อนจะเทรด ให้รู้ 2 ข้อนี้ก่อนก็คือ 1 เรื่อง price action แล้วก็ price pattern เนาะ price action คืออะไรก็คือแท่งที่เป็นแท่ง กลับตัวนั่นแหละเนาะ bullish candle คือไหลขึ้น bearish candle คือไหลลงเนาะแท่งขึ้นแท่งลงนั่นแหละนะครับทีนี้จะดูยังไงก็คือดูจากราคาปิด ถ้าแท่งที่ปิดสูงกว่า high ก็คือ bullish candle ดูจากลูกศรนี้นะลูกศรผมเนี่ยนะครับเอานี้ก็ได้อะ อย่างนี้ bullish candle นะเพราะมันปิดสูงกว่า high เป็นแท่งเขียว อย่างนี้ก็เป็น bullish candle นะครับ ปิดสูงกว่า high ก็ bullish candle ถ้าแท่งที่ไม่สามารถปิดสูงกว่า high หรือปิดต่ำกว่า low แท่งก่อนหน้าได้คือแท่งพักตัวในช่วงไหลขึ้นอยู่ เมื่อไรเกิดแท่ง bearish candle คือแท่งนี้นะครับ จุดสูงสุดตรงนี้คือ swing high แท่ง bearish candle คืออะไร ก็คือแท่งที่ทำราคาปิดต่ำกว่า low แท่งก่อนหน้านะครับ อันนี้แท่งที่ไม่ทำราคาปิด ต่ำกว่า low หรือสูงกว่า high ได้ ก็เป็นแท่งพักตัวในการไหลลง อันนี้ bullish candle นะครับ ปิดสูงกว่า high แท่งก่อนหน้าได้ ดูแค่แท่งเดียว เทียบแค่แท่งเดียวนะครับ ก็เป็น bullish candle เพราะนั้นตรงนี้สร้าง swing low ใหม่แล้วยกขึ้นมานะครับ เส้นสีส้มคือ swing low เส้นสีเขียวคือ swing high นะ ทีนี้ผมจะอธิบายในการเทรดเข้าช่วง1ทุ่มนะครับ เพื่อนๆจะไปเทรดทั้งวันก็แล้วแต่ ถ้าเทรดทั้งวันแนะนำให้ดูร่วมกับ เทรนของ M5 กับ H1 จะดีที่สุด เพราะมันจะไปลดช่วง ผันผวนของ M1 ได้ดี ดูเทรนดูการไหลของ M5 H1 ก่อน แล้วค่อยไปหาจังหวะเข้าใน M1 ตามนะครับ ถ้าจะเทรดทั้งวันนะ แต่ผมแนะนำ มันไม่ค่อย work เท่าไหร่ถ้าเทรดทั้งวัน มันเสียสุขภาพอะ <laughs> เรามานั่งจ้องกราฟทั้งวันทั้งคืนนี้ก็ไม่ได้นะครับ เราเอาเวลาแบ่งเวลาดีกว่า อย่างผมแบ่งให้แล้วคือช่วงเช้า ช่วงบ่าย ช่วงค่ำแต่จริงๆ การเทรดที่ดีเนี่ยคือช่วงค่ำนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะตลาดอเมริกามันเปิดช่วงนี้ ตลาดนิวยอร์กเนี่ยเปิดช่วงนี้ พร้อมกับ มีตลาดยุโรปนะครับ ฝั่งยุโรปมันเปิดพร้อมกันด้วย มันเปิดช่วงบ่าย2บ่าย3บ้านเรา มันยาวมาถึง5ทุ่ม อเมริกาเปิดช่วง1ทุ่มจนถึงตี3อย่างเงี้ยมันเป็นคาบเกี่ยวกันช่วงเวลา มันก็คือเป็นช่วง active ที่สุดของการเทรดแบบสั้นๆนะครับ ผมจะเลือกช่วงนี้มากกว่าเนาะนะครับ ทีนี้การเทรด เราจะเข้าซื้อก็ต่อเมื่อ1 pattern เป็นขาขึ้นใน M1 เนี่ยสร้าง swing high swing low ยกสูง หรือ breakout ที่ swing high ถ้าฝั่งขาลงเรา short เรา sell เนี่ยก็คือ breakout ที่ swing low ก่อนหน้านะครับ แล้วก็ตรวจสอบ pattern ก่อนเนาะเดี๋ยวอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ผมจะอธิบายเรื่องของ breakout เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นพวก swing pullback throwback อันนั้นก็เป็นการย่อไงแต่ท่านอาจจะเข้าใจหรอกการย่อขึ้นไปแล้วย่อลงมาแล้วก็หาจังหวะเข้าซื้อตามอย่างเงี้ย หรือว่าลงมาแล้วเด้งขึ้นไปกลับก็หาจังหวะ short ตาม อันนี้ก็แล้วแต่นะ แต่ส่วนตัวผมชอบ breakout มากกว่านะครับ ตีเส้นไว้สีเขียวคือ swing high สีส้มหรือแดงคือ swing low นะครับ ก็มาดูอันนี้ช่วงก่อน1ทุ่มนะ1ทุ่มตรงกับ MT4 คือ 14 นาฬิกานะครับ อันนี้มันอยู่ประมาณ6โมง50 6โมง51 ก็รอไปก่อน รอทุกแท่งเนี่ยอันนี้พักตัวอยู่นะครับ พักตัว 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 แล้วก็ bullish candle ตรงนี้คือ swing low เนาะนะครับ เหมือนเดิมมันแหละ แล้วก็อันนี้จบการไหลขึ้นเป็น bearish candle ตรงนี้คือ swing high นะครับ อันนี้เห็นได้ชัดว่า swing high swing low ไม่ทำสูงขึ้น แล้วก็ไม่ทำต่ำลง ก็เป็นการ อยู่ในช่วงการพักตัวของเทรนขาขึ้นนั่นแหละนะครับ มาเรื่อยๆอันนี้เกิด bullish candle ตรงนี้คือ swing low นะครับ ก็ขยับไป แล้วแท่งนี้เป็นแท่ง breakout ด้วยนะเบรกเล็กๆเนี่ยก็คือเบรกนะครับ มันปิดสูงกว่า swing high ของ M1 แถวนี้เนี่ยนะครับ เข้าซื้อนะครับ กดเลย แต่ก่อนที่มันจะเบรกเนี่ย เราให้วัดระยะก่อน ทั้งฝั่งขึ้นและฝั่งลงวัดไว้รอเลยนะครับ ว่ามันกี่จุด อันนี้ผมวัดดูแล้วมัน อยู่ที่ 180 แล้วก็เอา ปัดไป 200 จุดเลยนะครับ 200 จุดจะออกหลอตทีเนี่ยต้องคำนวณก่อนนะ ไม่งั้นพอร์ตเราจะไม่โตนะครับ คำนวณก่อน อย่างเช่นว่าตรงนี้เมื่อกี้มัน 200 จุดใช่ไหม ก็ มันก็คือเอา 200 ไปหารกับความเสี่ยงนั่นแหละนะครับ อันนี้ผมทำ Excel ไว้นะครับ เพื่อรวดเร็วหน่อย นะครับ 200 จุด นะ อันนี้อย่างเช่นว่าทุนอยู่ที่ยอดปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ที่ 5,100 นะครับกว่าดอลเนี่ย แล้วเราเสี่ยงครั้งละ 10%ก็คือ 500 ดอลเนาะ stop loss ที่ 200 จุด มันจะเปิดหลอตเท่าไหร่ล่ะ ก็เอา 200 หาร 512 มันก็อยู่ราวๆ ใช่ไหมเอ่ย 0.3 ไม่ใช่ อันนี้ 2.5 นะ 2.56 นะครับ 200 หารด้วย 512 เอ๊ะทำไมมันเยอะกว่ากัน เดี๋ยวนะ C11 หารด้วย C12 C11 อ๋อ โทษที ก็คือเอา 500 เนี่ยนะครับ 512เนี่ยคือเอา risk เนี่ยหารด้วย stop loss เท่าไหร่ 200 จุดก็คือ 2.56 นะ มันก็คือ 2.56 หลอตเนาะเราต้องลองเปิดตามนี้นะครับ กดตามนี้ก็คือ 2.56 อย่างเงี้ย นะครับ ก็กดซื้อ ทีนี้พอซื้อเสร็จปุ๊บ TP เท่าไหร่ 2R ก็แถวนี้เนี่ยนะครับ แถวนี้เลย ถ้าไม่ถึงก็โดน stop loss ก็ตัดทิ้งนะครับอันนี้ไปที่ 1R เป้าหมายคือ 2R ก็คือ 2R นะ อย่าออกนะครับ อย่าออกเด็ดขาด มันไม่ถึงก็ปล่อยมัน อันนี้มันกลับมาโดน stop loss ก็ยอมไง ตรงเนี้ยมันจะเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่ง เพื่อนๆอาจจะเกิดความเสียดายว่าตรงนี้ทำไมเราไม่ปิดทั้งๆที่มันมีกำไร ถ้าเราทำแบบนี้นะครับ ต่อไปเราจะไม่กล้าปล่อยที่ 2R ได้เลย เราจะกลัวอย่างเดียว กลัวกำไรหาย เราก็จะปิดปิดก่อนปิดก่อน มันจะไม่ถึง 2R ในชีวิตนี้จะไม่ถึง 2R หรือ 3R เราจะได้กำไรนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ปิด นิดๆหน่อยๆ แล้วก็ปิด นะครับพอ stop loss ทีก็เยอะ อันนี้คือจิตวิทยาตรงนี้นะครับ ทีนี้พอโดน stop loss เราก็มาตรงนี้เราก็ลบ 1R ไป นะครับ ลบ 1R ลบ 1 นะ เนี่ยติดลบนะครับ ก็คือ 500 ดอลนี่หายไปแล้วนะ ก็จะเหลืออยู่ 4,500 นะครับ 4,500 ดอลทีนี้มารอบ 2 ก็รอไปเรื่อยๆนะครับ รอแท่ง breakout swing low อันนี้ breakout แล้ว pattern เป็นไงครับ pattern ก็คือยังไม่ใช่ขาลงนะ เพราะ swing high ยังไม่เห็นทำต่ำนี่ นะครับ ก็รอก่อน ดาวขาลงว่าไงก็คือ swing high swing low ทำต่ำใช่ไหมอันนี้ swing low เนี่ยมันทำต่ำแล้วเพราะมัน breakout ไง แต่ว่า swing high ยังไม่เห็นก็รอก่อนนะครับ รอมันเด้ง rebound ขึ้นไป นะครับ ตรงนี้สร้าง swing high swing high ใหม่คือจุดนี้เนี่ยนะครับเนี่ย ไหลขึ้น ตัวดีครับ ไหลขึ้นแล้วเกิดแท่งไหลลง ตรงนี้คือ swing high ไหลลงแล้วเกิด bullish candle จุดต่ำสุดตรงนี้คือ swing low นะครับ อันนี้คือ swing pullback ก็เข้าได้นะ แต่ผมไม่เข้า ผมเข้าแบบ breakout คือตรงนี้เลย swing low ที่เขาสร้างล่าสุด นะครับ ไม่เบรกก็ไม่ได้เข้า นะอันนี้มันก็สร้าง ช่วงพักตัวนะครับ ช่วงพักตัวอยู่ ตรงนี้เกิด bullish candle ตรงนี้เป็น swing low ยกสูงขึ้นแล้ว เห็นไหม นี่ swing low ยกสูงขึ้น swing high ไม่ทำสูงขึ้น เพราะนั้นขาลงหรือยัง ไม่ใช่ขาลงนะ ขาลงต้องทำ swing low swing high ทำต่ำอันนี้มันยังไม่ใช่อ่ะ มัน swing low ยกสูงแล้วมันกลายเป็นว่ามันเอ้ยไม่แน่นอนแล้ว รอไปก่อนนะครับ รอไปก่อน ทีนี้พอมา breakout ฝั่งนี้นะตรงนี้ swing high เส้นสีเขียวนะครับ เลื่อนเส้นกำกับไว้เผื่อลืมนะครับ breakout เสร็จปุ๊บเข้าซื้อเลยครับ เพราะอะไรครับ pattern มันเป็นขาขึ้นด้วยทำไมอ่ะก็ swing low ยกสูง มัน breakout ด้วยคือ swing high ทำสูงแล้วไง นะครับ เข้า buy stop loss กี่จุด เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องวัดก่อนนะครับ วัดก่อนมันจะเบรกแล้วก็เผื่อเอาก็ได้นะครับ เนี่ย250 ก็เผื่อเป็น 300 จุด ทีนี้ก่อนจะเข้าก็มาคำนวณเหมือนเดิม 300 จุดนะครับ มันก็จะผันผวน เอ้ยไม่ใช่ มันก็จะแปรผันผกผันไปตาม risk ตามยอดทุนเนาะ ก็เปิดอยู่ที่ 1.71 หลอตเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ เปิดเสร็จปุ๊บก็ run ไปเรื่อยๆนะครับ ที่ 2R นะ อันนี้ 1R กว่าๆก็ไม่ต้องออกนะครับ มันไม่ถึง 2R ก็ไม่ต้องออก หรือว่าเกือบๆถึงเนี่ยก็ออกก็ได้นะ ออกก็ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้มันถึงนะ ถึง 2R นะครับ พร้อมกับตรงนี้เป็น swing low ยกสูงขึ้น งงไหม อันนี้ swing high ตัวใหม่ เพราะอะไรครับ เพราะว่า ไหลขึ้น เกิด bearish candle จุดสูงสุดคือ swing high ไหลลง แล้วไหลขึ้น bullish candle จุดต่ำสุดคือ swing low ก็ตีไว้นะครับ เราออกที่ตรงนี้นะ ที่ 2R ใช่ไหมนี่ แต่ทีนี้การออกตรงเนี้ยมันเป็น ช่วง breakout ด้วย เราจะปล่อยไหลได้อีกไหม ก็ได้นะครับ ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือถ้าเราออกไปแล้วเนี่ยนะครับ เราก็มา ลงข้อมูลก่อนนะครับ อันนี้ได้มา 2R ก็บวกไปนะครับ หักลบจากที่เราขาดทุนไปเมื่อกี้ก็มา มันก็ยังได้กำไรไป 1R นะครับ ทีนี้ถ้าเราเทรดรอบนี้อีกนะครับ breakout ด้วยเข้าซ้ำเข้าต่อ stop loss ก็ swing low ก่อนหน้า ระยะเท่าไหร่ ก็แถวนี้ 3 4 4 2 ก็เอา 300 จุดก็ได้นะครับ 300 จุด ก็ไปคำนวณหลอตหรือ 400 จุดนะ เนี่ย มันก็เปิดอยู่ที่ 1.28 นะครับ ก็กดหลอตไป เนาะ ถึง 2R ไหม ตรงนี้มันเกือบถึงเนาะเนี่ยก็ออกนะครับ อาจจะได้มา นิดๆหน่อยก็ไม่เป็นไร แต่มันใกล้ถึงอะนะครับ ออกได้นะครับ ตรงนี้ มันก็จะได้เป็น 2R กำไรอยู่ที่ไหนครับ สุทธิคือ 3R หักลบที่เราโดน stop loss ไปคือ 1R เนาะก็ยังมีกำไรนะ พอหรือยัง พอแล้วมั้งนี่ มันกี่ทุ่มแล้ว น่าจะ1ทุ่มเนี่ย ยังไม่ถึง2ทุ่มเลยนะครับ ก็ได้กำไรมาแล้วนะครับ ถ้าเราจะเทต่อก็ได้ แต่อาจจะเจอช่วงผันผวน มันก็อาจจะคืนกำไร คืนกำไรเสร็จปุ๊บก็ต้องเฝ้ากราฟนานขึ้น อาจจะไม่ได้อีกรอบนึงก็ช่วงนี้เลยนะครับ ดึกๆเนี่ยนะครับ โอเคไหม ทั้งฝั่งซื้อและฝั่งขายนะ อ่ะ เอาอีกวันหนึ่ง นะครับ อีกวันหนึ่งคือวันที่ 25อ่ะ ช่วง1ทุ่ม ช่วง1ทุ่มนะ 13 อ่ะเนี่ยอันนี้6โมงจะ1ทุ่มแล้ว เห็น swing high ตรงไหนตรงนี้ swing low ตรงนี้ swing high swing high เส้นสีเขียว ตรงนี้ เนี่ยนะครับมันเห็นชัดเจนเลยไหลขึ้น แล้วก็ไหลลงจุดสูงสุดคือ swing high ไหลลงแล้วไหลขึ้นคือจุดต่ำสุดคือ swing low แถวนี้ นะครับ ก็รอ breakout อย่างเดียว breakout ด้วยเพราะอะไรครับเพราะว่ามันอยู่ในช่วงพักตัวเราก็ไม่รู้มันจะขึ้นหรือจะลงใช่ไหมถ้ามันเบรกแบบนี้มันก็มีโอกาสขึ้นไง swing low ก็ไม่ทำต่ำนะครับ swing high ก็ไม่ยกสูงก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดมันเบรกแล้วก็คือ swing high มันสูงขึ้นแล้ว นะครับมันก็ เหมือน มันก็เป็นไปตาม Dow Theory นั่นแหละนะครับ เข้า buy stop loss swing low ก่อนหน้านะครับ ระยะเท่าไหร่ก็วัดดูเผื่อเอานะครับ400 จุด ก็ไปคำนวณหลอด400 จุดนะก็ 1.28 แต่อย่าลืมลงตัวเลขตรงนี้ด้วยเวลาขาดทุนกำไรอย่าลืมนะครับ ยอดปัจจุบันเท่าไหร่ต้องคำนวณต้องลงข้อมูลให้ตรงนะจะขาดทุนเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่ต้องลงให้ตรงตามจริงไม่งั้นมันจะคำนวณหลอดผิดพลาดนะครับ ถือจนถึง 2R นะครับอันนี้สร้าง swing low จุดใหม่ก็เลื่อนไปกำกับเราเพื่อจะจบรอบไงถ้ามันไม่ไปถึง 2R นะครับตรงนี้ก็คือ swing high ก็ breakout อีกรอบหนึ่งถึง 2R ไหม ตรงนี้สร้าง swing low ใหม่อีกแล้วก็ขยับขึ้นไปนะครับเนี่ยไหลลงแล้วไหลขึ้น ตรงนี้ก็เป็น swing high ถ้ามีแท่ง breakout ที่ swing low ก็คือจบรอบเลยได้เท่าไหร่เท่านั้นนะครับนี่คือการ cut loss นะครับ ถึงไหมเอ่ย อันนี้ก็สร้าง swing high จุดใหม่อันนี้ก็เกือบถึงนะก็ออกได้นะเนี่ยนะครับถ้าไม่ใช่อันนี้ 1R โทษทีฮะ 1R ไม่ใช่ไม่ใช่ อย่างนี้ breakout ที่ swing low จบรอบครับ จบรอบเลย ได้กำไรเท่าไหร่ไม่ได้เลยอาจจะขาดทุนเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรเนาะอันนี้ไม่ได้ขาดทุนเยอะนะอาจจะหยวนๆนะครับ ทีนี้มัน breakout แบบนี้จะ short เลยได้ไหม ก็ยังนะตรวจสอบก่อน pattern เป็นไง pattern swing high ยังไม่ทำต่ำนะครับมัน breakout รอไปก่อนรอการ pullback pullback สร้าง swing high ก่อนขึ้นมาแล้ว pullback pullback ขึ้นอยู่นะครับ pullback pullback ตรงนี้ เกิดแท่งกลับตัวลงก็พร้อมกับเป็น swing high swing high ทำต่ำแล้วยังต่ำแล้วนะเทียบ2จุดนี้นะ ตี trend line ก็ได้เนี่ยต่ำแล้วยังต่ำนะครับ ต่ำที่มันค่อนข้างชัดเจนอะ swing low ก็ทำต่ำแล้ว breakout swing low รอบนี้เข้า short ครับ Short swing stop loss swing high ก่อนหน้านะครับ ก็วัดระยะก่อน ทุกครั้งที่สร้าง swing high swing low ให้วัดระยะก่อนเลยนะครับ แล้วก็เผื่อเอา อย่างเงี้ย 476 ก็ปรับไป 500 จุดนะครับ 500 จุดก็คีย์ตัวเลขนะ มันก็จะคำนวณหลอดให้ แต่อย่าลืมนะครับ ลงข้อมูลเอาข้อมูลจากยอด balance ปัจจุบันนะ ไปคำนวณ risk ก่อนนะครับ ให้มันตรงตามข้อมูลจริง เข้าใจไหมเอ่ย <laughs> Profit จนถึง 2R อันนี้ 2R เรียบร้อยนะครับ ก็วันนี้ก็ได้ 2R เนี่ยในแต่ละวันก็เป็นอย่างเงี้ย 2R อันนี้ลบก่อน อ่ะ 2R ไม่ใช่ตัวที 2R นะครับ จบพอหรือยัง ถ้าพอก็เลิกฮะ ปิดจอนอน หรือว่าทำกิจกรรมส่วนตัวก็แล้วแต่นะครับ เป็นผมก็ประมาณนี้ก็จบ ถ้าไม่จบก็เทรดต่อได้เอาอีกสักรอบนึงก็ได้นะครับ ถ้าดูเทรนแล้วมันน่าจะมีการไหลขึ้นตรงนี้สร้าง swing low ตรงนี้ตรงนี้เกิด bearish candle นะครับ ก็ตีไว้เป็น swing high รอ breakout นะเนี่ยอันนี้สร้าง swing low ปุ๊บเพราะอะไรครับ เพราะเกิดแท่งไหลลงแล้วเกิด bullish candle ตรงนี้ swing low swing low 2จุดคืออะไร ยกขึ้นเนี่ยมันทำสูงขึ้น ก็ตีลองตีคร่าวๆดูก็มันก็ทะแยงขึ้นอ่ะใช่ไหมรอ breakout เลยครับทีนี้เบรกไหมเบรกแท่งนี้ stop loss เท่าไหร่ swing low ก่อนหน้า วัดระยะก่อนอย่าลืมนะครับ 700 จุดนะก็คีย์ตัวเลขนะครับหลอตก็คือ 0.73 อันนี้มันเป็นหลอตของค่ายอดปัจจุบันนี้นะ มันจริงๆเราต้องลงข้อมูลนะครับ อย่าลืมตรงนี้อย่าลืม Profit ที่ 2R ถึงไหม อย่าลืมสังเกตสวิงด้วยนะครับ อันนี้ขึ้นอย่างเดียวไม่สร้างสวิงอันนี้สร้าง swing high ยกสูงขึ้นอีก แล้วเกิด bullish ยัง bullish candle นะครับ ก็สร้าง swing low ยกสูงขึ้นอีก พร้อมกับใกล้ถึง TP ตรงนี้ก็จบรอบได้แล้วเนี่ยนะครับ มันจะถึงแล้วอะเนาะก็จบรอบเลยนะครับ จบรอบก็พอ สรุปวันนี้ได้มากี่ R 4R เรียบร้อยเนี่ยนะครับ เป็นจำนวนของอะไรจำนวนของเงิน risk ที่เราเสี่ยงไง ถ้าเราเสี่ยงครั้งละ 500 ดอลนะครับ มันก็คืออะไร 500คูณ4ก็ 2,000 ดอลเนี่ยแต่บางวันนะครับ บางวันมันอาจจะมีช่วงผันผวน อาจจะต้องโดน stop loss บ่อย ก็ต้องยอม เพราะนั้นการเทรดมันมีบ้างที่โดน stop loss นะครับ กับ TP อ่ะอย่างนี้ถ้าผมมองว่าผมเทรด10 ครั้ง เทรด10 ครั้งเนาะถูก 5 ครั้งอ่ะ แต่ทุกครั้งเนี่ยผมเอาครั้งละ 2R ไง เทียบกับผิดทาง 5 ครั้งนะครับแต่ผมผิดทางครั้งละ 1R อย่างนี้นะ ผลรวมคือกำไรไหมกำไรทั้ง 5R เลยอ่ะต่อให้ผิดทางอีก ก็ยังได้กำไร 2R ทั้งที่ ถูกทางแค่ 4 ครั้ง ผิดทางตั้ง 6 ครั้งเลย 40 60% เองความแม่นยำถ้าช่วงไหนเป็นเทรนชัดๆมันก็จะ เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้น่าจะยาวนะเอาอีกสักวันไหม เอาอีกสักวันหนึ่งอ่ะ วันที่26 ช่วง1 ทุ่มนะ1 ทุ่มก็14 นาฬิกาเนาะ อันนี้1 ทุ่มครึ่ง เนี่ยช่วงนี้นะครับ 14 นาฬิกา เราไม่ต้องไปเสียดายว่าทำไมเราไม่เข้าช่วงนี้เนี่ยเป็นเทรนตั้งเยอะ ก็อย่างที่บอกครับเวลาเนี่ยเราต้องไป fix ไปเคลียร์กับตัวเองกันให้ได้ว่าเวลาเราว่างช่วงไหนล่ะ เราว่างช่วงนี้เราก็ไม่ต้องสนใจช่วงอื่น ถ้าเราไปมัวแต่ เสียดายแบบว่าตั้งแต่เช้า จนค่ำเนี่ยเราเห็นกราฟมันวิ่งโอ้มันเสียดายอะไรมันจะทำให้เรา จิตใจไม่สดใสอะนะครับไม่ต้องไปสนใจ เอาเวลาที่เราต้องการเทรดเท่านั้นนะครับ1 ทุ่มอันนี้ก็เนี่ย1 ทุ่มมาดู pattern ก่อนเป็นไง มันก็ไม่ใช่ขาขึ้นนะ เพราะว่ามันสร้าง swing low แล้วก็ swing high ก็ยังไม่สูงกันอ่ะมันก็อาจจะเป็นช่วง พักตัวแหละนะครับพักตัว อ่ะ swing low ตรงนี้นะ ก็ นะครับ รอ breakout อันนี้ breakout จริง แต่ว่า pattern ยังไม่ใช่ขาลงเพราะ swing high ยังไม่เห็นทำต่ำ ก็รอก่อนฮะ อันนี้ swing low ทำต่ำเรียบร้อยนะรอ swing high นี่ swing high มัน ต่ำนะแต่มันต่ำแบบไม่เยอะก็ถือว่าต่ำนั่นแหละทีนี้เรามารอ breakout ตรงนี้เลยนะครับ breakout เสร็จปุ๊บเข้า sell นะครับ TP ที่ 2R ถึงไหม อันนี้มันไม่ถึงมันย้อนกลับนะครับ ก็ปล่อยตราบใดที่ไม่โดน stop loss แล้วก็ยังไม่มีสัญญาณฝั่งตรงข้ามให้เข้าซื้อเนี่ยก็ไม่ต้องออก นะครับ ตรงนี้สร้าง swing high ที่ทำต่ำอยู่เนาะ แล้วก็ ดูเหมือนจะลงต่อนะครับ ก็ กลายเป็นว่าระดับ swing low เนี่ยมีระดับใกล้เคียงกัน ก็เหมือนจะหมดแรงลงนะครับ ถ้าลงต่อก็อาจจะหลุดไปเลยนะครับ ถ้าไม่ลงก็ขึ้นนั่นแหละ มีแค่นี้ อ่ะอันนี้ลงต่อเนี่ยแท่งนี้แท่งเดียวเนี่ยนะครับ ก็หลุดเนี่ยเกือบถึง 2R หรือยังใกล้แล้วเนี่ยก็ถึงแล้วครับ 2R วันที่ 10วันที่ 26 จบรอบปิดจอ จะปล่อยไหลก็ได้นะครับ ปล่อยไหลก็ดูจาก pattern ว่าสร้าง swing high สูงหรือยัง break out swing high ไหม ถ้าไม่เบรกก็เลื่อนนะครับ เลื่อนเส้น มาไว้ที่ swing high ถ้าเป็นเทรนขาลงนะ เพื่อรอจบรอบไงนะครับเนี่ย เพื่อรอจบรอบ ถ้าเป็นขาขึ้นก็ เลื่อนเส้น มาไว้ที่ swing high อ่ะ swing low โทษทีนะครับ เลื่อนเส้นมาไว้ที่ swing low เพื่อรอจบรอบเป็นแนวรับเนี่ย breakout ก็คือจบรอบได้เท่าไหร่เท่านั้น ถ้ามันไม่ถึง 2R นะครับ เข้าใจไหมเอ่ย โอเค เอางี้ถ้าเกิดยังไม่เข้าใจอีกนะครับ กราฟวันไหนวันที่เท่าไหร่นะครับ ก็ลองแคปรูปมาเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ส่วนการเทรดจริงๆเนี่ยบางที ต้องบอกว่าผม คือการเทรดเนี่ยมันต้องใช้สมาธินะผมไม่วอก มันวอกแวกไม่ได้อะ คือเวลาคำนวณหลอตมันต้องเป๊ะ แล้วก็ลงข้อมูลก็ต้องเป๊ะ เพราะนั้น คือมันเป็นงานของเราเราก็ต้องให้ความใส่ใจนิดนึงนะครับ เราจะเทรดก็เทรด แบบจริง ๆ จังๆอะ่ะเนาะ คนทุนน้อยๆเนี่ยจริงอยู่มันเทรดมันก็กดยังไงก็ได้หรอก แต่ถ้าทุนเยอะๆเนี่ยมันกดมั่วๆไม่ได้ นะครับ กดมั่วไม่ได้ นะครับ มันต้องมีแผนชัดเจน ต้องมีระเบียบการจัดการที่ถูกต้อง ในการเทรด นะครับ ลองทุนใหญ่ๆ แล้วจะรู้นะครับว่ามันจริงไหม นะครับ ถ้าทุนน้อยๆมันก็เทรดกดยังไงมันก็คือมันกดได้ มันไม่ได้กลัวอะไรเยอะไง แต่ถ้าทุนใหญ่เมื่อไหร่เนี่ยนะครับ กดทีเนี่ยต้องคิดให้รอบคอบ ต้องวางแผนให้รอบคอบก่อนเทรดทุกครั้งนะครับ ตรงนี้ต้องเป็นเรื่อง ที่อยากให้เพื่อนๆลองใส่ใจแล้วก็นำไปทบทวนดูดีๆ นะครับ การเทรดมันไม่ยากหรอก จุดเข้าออกก็ชัดเจนอยู่แล้ว เข้าตรงไหนซื้อตรงไหนขายตรงไหนออกตรงไหนก็บอกชัดเจนหมดแล้วนะครับ มันอยู่ที่การควบคุมตรงนี้เนี่ยบริหารเงินเป็นไหม บริหารจิตใจเป็นหรือเปล่า อันนั้นสำคัญนะครับ ก็ต้องไปเรียนรู้ นะครับ เรียนรู้ให้เยอะๆนะ เทคนิคก็อย่าเปลี่ยนบ่อย นะ วันนี้เทรดเทคนิคนี้ พรุ่งนี้ไปเทรดอีกเทคนิคที่2 เมื่อลืนนี้ไปเทรดอีกเทคนิคนึง เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างนี้ มันไม่เห็นค่าสถิติที่ชัดเจน นะ มันจะวนลูปไปเรื่อยๆนะฮะ มันจะไม่จบไม่สิ้นนะครับ กลายเป็นว่า ไปวิเคราะห์ระบบแทนละทีนี้ เฮ้ย มันน่าจะขึ้นแล้วเนี่ย มันเห็นแบบนี้มันน่าจะลง นี่กลายเป็นว่าแหกกฎ ก็กลายเป็นว่าไม่ทำตามระบบ เป็นการเทรดที่แบบครุ่นคิดอะ ไม่ใช่เทรดแบบ System Trading อะเข้าใจไหม เป็นการเทรดที่แบบครุ่นคิดคิดหนักขบคิด เอ้ยมันจะเข้าซื้อหรือจะ buy ดี เอ้ยมันจะไปยังไง มันจะลงยังไงอันนั้นคือคิดแล้ว แต่ถ้าเทรด System Trading คือระบบฮะมีระบบก็คือทำตามอย่างเดียว ไม่ต้องไปสนใจ มันจะขึ้นจะลงก็ปล่อยมันไป นะครับ เราใช้ MM ตรงนี้ควบคุม นะ RR ratio ก็มีบอกให้อยู่แล้ว นะครับ เข้าใจไหมเอ่ย ก็ลองพิจารณานะครับ ก็ไม่เข้าใจยังไงก็ค่อย ถามเข้ามาในกลุ่มอีกทีหนึ่งนะครับ ผมอาจจะทำคลิปสั้นๆอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เสริมเอาไปจนกว่าจะเข้าใจกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ